เออ แล้วอยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหน เร็วเร็ว ฮะ โอ้ยตายเลย ตอนนี้
เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 14 กรกฎาคม 2556 ร้อยตำรวจโทขจิตพงษ์ดิษเจริญ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้สถานบันเทิง RAD PUB เลขที่ 231/2 ถนนประชาสำราญเขตเทศบาลนครขอนแก่น จึงได้รุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง อาทิเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน 4 ขอนแก่น และพนักงานดับเพลิงจากเทศบาลนครขอนแก่น เทศบาลเมืองและเทศบาลใกล้เคียง รวมรถดับเพลิงทั้งหมด 12 คัน เมื่อถึงที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการทุบทำลายผนังกระจก ก่อนช่วยกันระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงใช้เวลา 1 ชั่วโมงเพลิงจึงสงบ และในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ มีนายอนุสรณ์สารสมอายุ 30 ปี เป็นหัวหน้าสถานีดับเพลิงเทศบาลเมืองเก่าได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติงาน จกบาดที่นิ้วกลางมือขวาเป็นแผลฉกรรจ์ ด้านความเสียหาย พบว่าภายใน RAD PUB ได้รับความเสียหายรวมทั้งสิ้น 3 จุด ประกอบด้วยห้องคาราโอเกะ โคโยตี้ และห้องครัว ขณะที่พื้นที่ข้างเคียงได้รับความเสียหายเล็กน้อยเช่นกัน รวมมูลค่าความเสียหายในเบื้องต้นรวมกว่า 1 ล้านบาท ขณะที่สาเหตุน่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป